แล้วขึ้นแล้วขึ้นแล
อ่าขึ้น้แล้ว
ว อ๋อคือมีควันน่ะเนาะ
โอ้ โห
แล้วกี่พุ่น
อ่าอ่าอ่าเรียบร้อย อืม คืออันนี้แหละเพิ่นว่า อ่ายัดเข้าไปปรารถนาเอาเป็นจะได้ความรู้สึกตอนนี้แม่ถามแน่หึ
ดีใจเลย
ดีใจซ้ำใดซ้ำบ่ได้เมียใหม่ ฮะได้เฮือนใหม่ก็ได้เมียใหม่ตัวได้ดีใจกว่ากัน หึ
เพื่อนใหม่
ได้เฮือนใหม่โอ้ สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเนาะเอาใกล้เวลาเข้ามาแล้วทั้งพ่อเฒ่าเฮ็ดหยังบาดนี้
ป้อนความเงินความปังคำให้อยู่ดีมีแรง
ฮะ โอ้ยค่ำไม่คูณบ่
ให้อยู่ดีมีให้คำคูณ
โอ
หมวก้จกบ่ลง
โอ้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 
มันต่อต่อไป
อืมอืมอืมฝนฝนมาพี่นี่ละ โอ้ โอ้ใส่เงิน
ดีแห้งแล้วใช้เลย
อืมใส่ตีนห้องตีนเสาเนาะพ่อ
เป็นเสาให้
อืมอืมอืม
ดีแห้งคำคูณ
อื
หมวกจกบ่ลงให้รับรวย
มอืมอืมสวัสดีละ มาเบิ่งเนี่ยพอเฒ่าพาเฮ็ดนั่นนี่มา เบิ่งเนี่ยนี่ ให้น้ำฝนยายน้ำเนี่ยพ่อ ครบอยู่บ่ ครบบ่ โอ้จกออกมาคันบ่ครบก็ได้ครบบ่ โอ้สิไปหาแล้วบ่จักบ่นี่ ฮะ ครบบ่คันบ่ครบเฮาสิเติมใส่
ครบแล้วครบแล้วครบแล้ว
อ่า
ครบแล้ว
ครบแล้วโอ้พี่เรียบร้อยน้องเอ้ย อืมอืมอืม
ดีไม่ให้คำคูณ
ทำคูณโน้นขึ้น
ยืนมันขึ้น
ให้ห่างให้มีอยู่ซุ่มกินเย็นเนาะ
อย่างนั้น มาแล้ว
อืมอืม
หมวกจกบ่ลงให้จกลึกแล้วให้รับรวย
เตรียมไว้เด้อไปไปมัดเตรียมไว้เด้อนะ โดย
ทุกคนเลยเนาะ
โดยไปไปมัดไปอ่าจังใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องติดตามแล้วก็ให้กำลังใจเนาะขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมขอบคุญขอบคุณเดลายให้อยู่ดีมีแห้งบุญค้ำบุญสู้เด้อผู้ใหญ่ใจดี
และไอ้ชัดดิ
อ่าที่สวยทั้งน้องน้ำฝน
ชัดว่าชัดเรียกว่าเนาะ ชัดว่า
อืม อืม
เลย
บ่สั้นน้ำไว้เหี่ยวไว้เลย
ทุกไว้การมันก็
อืม
ยอกไปเลยเนาะ
อืมสิผูกเลยบ่
ทุกไว้
อืมอืมสั้นก็ได้
ทุกเท่าไหร่
ไปไป ไปเบิ่งผู้เฒ่าผูกไว้เกิบก็บ่ถือผู้เฒ่าก็ได้
จะพยายามชัดเอาไว้
เสาไอ้รถตัวได้เสาเอก นี่นี่เอาเสานี่พ่อเฒ่าเสานี่
นี่เนาะ
แม่นแม่น พี่แม่นพี่ เว้าเว้าภาษาลาวเด้อ
อะไรกันฉันเป็นมึง
เออ
เออ บ่โตโต
ชัดเลยจ่ายขาดเลยชัดนี่
ฉันเอาอย่าจ่าย
เอาไม่ชัดนี่
เว้าภาษาลาวเด้อพ่อเฒ่าเด้อ
ไม่ชัดไปแล้วอย่าไปนะเลี้ยวรถอะไรดัง
ฮะ มัดกะเกี่ยมไว้แล้วว่ะ
ชัดเตรียมไว้
โดยโดย
ก็เอาหนักนี่
วันยกเลยมีแต่เอาน้ำหดเนาะ
จะจะ
เอ้ยคำพูดมนขุนได้ นานแล้วเฮ้ย ให้ ที่หลีมีแห้ง
กินดอกยกลงให้กินให้หลับ
นั่งน้องเจ้านะพ่อเฒ่า
ให้หลับ
เออ
ให้ร่ำให้รวยเฮ้ยหาเงินหาทองให้ได้ได้
ให้อยู่ซุ่มกินเย็น
ซุ่ม เย็นได้ ละไม่ชันละ
สาธุนบมือนี่ล่ะเอ้ยโดย
เอาไปไหนหมดดิ
นี่เสานี่บัดนี้ เสานี่เสานี่
สองสาวบ่นี่
แบบนี้เนาะ
นี่สองเสาเรามัดสองเสาได้ตัวนี้บ่ตัวหนึ่ง เรามัดสองต้นเลยตัวนี้แหละ เสาเอกเสาโทคู่เอกคู่โท เจ้าอะนะมัดปะเท่า
ให้
เออ
เราแล้วมัน
อืมอืมอืมเอา
คือเนี่ย
เออมันคือเจ้าบ่คือบ่
นี้แนวนี้นะ
อ่าอ่าอ่า
เด้อเด้อไหน
อืมอืม
ชวนหัก
นบมือนี่ล่ะเอ้ยผู้เฒ่าเพิ่นเว้านะลูก
ลังแต่ได้จอกเลย แจกพูด
ใช่คือบ่ได้ยินเสียง
ยัง
บ่ ยังจอกบ่ได้อยู่
นาย
โอ้ยเอ้ยก็จะม้อยอยู่จังดอก
จกบ่ได้นี่
จอกบ่ได้ยับมาพี่เป็นหยังจอกบ่ได้คือยับมาพี่แม่นเด้อมาบ่ได้มันอืมอืมเอาบาดนี่
ทำคูณมูลขึ้นเด้อให้
ยับมาทางซ้าย
นี่จกบ่ได้คือกัน
เอ้า
โอ้ย
ทำคูณมูลขึ้นเลยให้
เว้าดังๆแน่
เด้อ
ขึ้นเนาะ
คำคูณนุนทุน
อยู่ดีมีแห้งเด้อ อ้าว สามอันละ
อ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นมัดใบคูณใบย่อใส่ให้ค้ำคูณนุนขึ้นให้อยู่ซุ่มกินเย็นเด้อบัดนี้มื้อนี้มื้อจบมื้องามมื้อสันวันดีมื้อตั้งเสาเอก ขึ้น
สุขความเจริญบัดนี้
มีแต่ความสุขความเจริญมื้อนี้วันที่สิบเอ็ดเดือน วันที่สิบเอ็ดขึ้นสิบเอ็ดค่ำเดือนสิบสองบ่เซนเลยมื้องามยามดีเนาะโดยเนาะ มื้องามยามดีปลุกตั้งเฮือนขึ้นแล้วก็มีแต่ความสุขความเจริญได้บัดนี้ อืมอ่ะจังหน่อยก็ฮอดเวลา
เข้ามาบัดนี้
โดยมีแต่สิ่งดีๆเข้ามารอเวลาก่อนจักหน่อย
เวลานี่
โดยโดย
เก้าโมงเก้านาทีเนาะ
โดย
ใกล้แล้ว
อ่ะใกล้แล้วพี่น้องคันอยากให้มันไวกับบิดเอาเด้อว่าแสน เออ
กดขาไปบ่
เออโดยไอ้อีหล่ามาเบิ่งดูอันนี้สายย่านแท้นางอันนี้ โอ้อ่ะอ่ะจับกล้องให้แม่ด้วย เอาบินหน้ามันมาเออเบิ่ง อืมเบิ่ง มัดก่อนพี่เนาะ อยู่ซุ่มกินเย็นได้มื้อนี้มื้อสันวันดี มื้อเดือนสิบสองขึ้นสิบเอ็ดค่ำวันที่สิบเอ็ดวันจันทร์เอ้ยวันพุธพี่น้องเว้าหันเว้าผิดอีกได้อบ่แสนเด้อ แก้ไว้เด้อ มื้อนี้นะวันที่หกมื้อนี้
วันที่หก
มื้อนี้วันที่หกมื้อนี้คอยเว้าผิด วันที่หกขึ้นหกค่ำ แม่นบ่ฮะ ไปก็เว้าลงหน้าลงลาง แก้วที่ใหม่วันที่หกเดือนหกอันน่ะแม่นหยังคือว่าลบหน้าลบหลัง
วันที่หก
มื้อนี้วันที่หกขึ้นหกค่ำแม่นบ่
เดือน เดือนสิบสอง
ออกไม้หกค่ำเดือนสิบสองอันโตสิบเอ็ดของเพื่อนน้องแตวอุ้ยเว้าลงเลยว่าแซนเอ้ยขอโทษขออภัยเด้อ
เนาะ
เอฟ ซี ลงหน้าลงหลังนะ เบิ่งเบิ่ง บ่หาปลามาใส่บ่นี่ ทักใส่ ทักใส่ ไปใส่เลย
เอาใส่เอาใส่นะ
มาพี่มาพี่ เจ้าบ่หาปลามาใส่บ่ หึ เบิ่งหาปลามาใส่กันพี่น้อง หาปลา หาปลามาใส่กัน ใส่ซาวนี่มันจังซาวขึ้นซาวขึ้นเออนี่นี่ก็ซาวนี่ เด้อเอาให้ครับให้คูณให้อยู่สูงกินเย็นมาทางนี้ต้องใส่ ให้อยู่สูงกินเย็นเอาให้ผัวเป็นผู้ใส่
อ้าว
เอาใส่ต้องใส่ ใส่แล้วก็ให้ครับให้คูณ ภาพเขา อยากได้หยังปรารถนาเอาอืม คืออ่านี่แหละเพิ่นว่า อ่ายัดเข้าไปปรารถนาเอาเป็นจะได้ความรู้สึกตอนนี้แม่ถามแน่หึ
ดีใจเลย
ดีใจซ้ำใดซ้ำบ่ได้เมียใหม่ ฮะได้เฮือนใหม่ก็ได้เมียใหม่ตัวได้ดีใจกว่ากัน หึ
เพื่อนใหม่
ได้เฮือนใหม่โอ้ยตายวันนี้น้ำฝนเนี่ยตอนได้เมียใหม่บ่ดีใจบ่ได้เฮือนใหม่ดีใจ <laughs> อ้าวหยอกน้องเพิ่นนะดีใจนำเด้อล่ะเด้อมันจำความดีดุมันขยันอดทนเดี๋ยวสิมีกินมีไส้ ดีใจนำแหละมื้อนี้ก็ ถือว่ามื้อนี้ มื้อสันวันดีแหละแม่ก็บ่ผิดบ่ถูก อ่า เดือน วันที่หกขึ้นหกค่ำเดือนสิบสองเนาะล่ะเนาะมื้อวันพุธพี่น้องเอ้ยสมมุติก็บ่ผิดบ่ถูกต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขสุขคนเนาะลงไปเว้าของน้องแตว
โดย
อ่ะจังน้อยรอเวลาให้ถ่ายย่อน้ำเพิ่นเด้อ อืมๆอ่ะเจ้าก็พยายามอวยพรให้ผู้ใหญ่ให้มันเป็นเด้อล่ะเด้อเพิ่นเฮ็ดให้เฮาอวยพรให้ผู้ใหญ่บ่มีหลายดอกสอนผัวนำเด้อล่ะเด้อ
โดย
เออให้บอกผัวนำ เจ้าคือกันลูกเต้ามาแต่โรงหำโรงเรียนให้เบิ่งลูกเบิ่งเต้านำแน่เด้อบ่แม่นสิเฮ็ดแต่เวียกให้ลืมลูกลืมเต้าบ่ได้เด้อลูกเอ้ย
โดย
แม่เฮาสิกินข้าวกินน้ำให้แบ่งความกินความอยู่ไว้ให้แม่ให้ลูกสำคัญที่สุดครอบครัวเฮาก็มาก่อน
โดย
อ่ะก็ส่ำนี้แหละพี่น้องมีแต่รอฮอดเวลาเพิ่นก่อนเนาะไป
โดย
รอถ่าเวลาก่อนบัดนี้เออจ้ะเอาเอามันมันนั่งเฮียงเสาขวัญนี่สิสิถามชองผัวเมียเฮียงกันนี่ <laughs> เอาดีใจช่ำไรเจ้าได้เฮือนใหม่กับตอนได้ผัวใหม่
ดีใจแรง
ตัวได้เฮือนดีใจแห้งกว่าได้ผัว
ดีใจแรงที่ได้เรือน
ดีใจแห้งโอ้อาอาแม่ก็ดีใจนำคือแม่คือบอกแหละดุมันขยันอดทนอ่านี่แหละจะได้เพิ่นก็ย่อขึ้นอ่ะรอเวลาพี่น้องเอ้ยดีใจน้ำน้องทั้งสองอ่าทั้งน้องทองใสกับน้องน้ำฝนอ่าครูของเจ้าเจ้าหายากได้ได้ผัวบอกง่ายแบบนี้ใส่ง่ายฟังความแม่นบ่ท้องใสเออหรือว่าใส่ได้แต่ช่วงนี้บ่ใส่ง่ายตลอดบ่ล่ะเออหาหายากเด้อผัวแบบนี้เด้อลูกเด้อหักกันแพงกันไว้เออไปรอเวลาก่อนบัดนี้จักเดือนคุยกันนะ
มือเดียวไปหากันเลย
บ่
เพื่อมือเดียวไปหากันเลยนะ
ลุกมาพี่ทางซ้ายลุกมาพี่
เดี๋ยวนั้นเอาถามผัวก่อนก่อนสิย่อสาวถามความรู้สึกก่อนจีบกันให้โทรหากันก่อนนี่
เออ
อ่า ท้องใส
ไปพ่อกันอยู่ไสดิ
แม่น
พ้อกันอยู่ไทย
พ่อกันอยู่ไทยโอ้
ให้ทักกันก่อน
โอ
ผัวทักอะไรนะ
้
ถามถามว่า <laughs> คืองามแท้
น้องก็อะไรดึงส่งลงเลยเขิน
ลุงส่งลุงส่งลงมาเถอะ
เอาเขินแบบว่านั่นเลยดึงไปดึงมาวันดึงขึ้นซะดึงลงเลยอ่ะ
มันเขินดิ
โอ้ได้เฮ็ดอะไรให้ขอเบอร์โทรก่อนบัดนี้
ก็เพิ่นโทรมาทางเฟซทาง LINE
อื
อืม
โดย
ม
เพิ่นว่าถ้าถ้ายังโสดอยู่เขาจีบเด้อ
เออ
น้องตอบไหน
โสดอยู่
ว้าโสดอยู่ เอาแล้วบัดนี้
อ่าอ่าบัดนี้ อ่าอาสาดีใจน้ำ มาพี่ก่อนเอาก็ได้น้องท้องใสแล้วเขินได้ผู้ดึงลงเด้อขาส่งฮะ อ่ะพี่น้องใกล้เวลาแล้วบัดนี้เนาะ อืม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  ใกล้เวลาแล้วเหลืออีกบ่โดนพี่น้องเลย อ่ะ ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว มามาใกล้เด้อเด้อมาทางนี้เด้อทางใส่เด้อฝน มาแล้วมายืนอยู่พี่ มายืนอยู่พี่เลย อ่า อืมอืมอืม ใส่น้ำอบน้ำหอมมามา พอเท่าเด้ อ่ะบาทนี่ อ่ะได้เวลาเด้อเด้อบาทนี้เด้อ อ่าอ่าอ่า ให้เพิ่นย่อขึ้นกัน อืม
จับจับจับแล้วก็เอาพร้อม
เด้อเด้อบาทนี้ พุดแต่ตีนขึ้นเทิงแล้วว่าไม่เท่า พุดแต่ตีนขึ้นผู้ เออเอาย่อขึ้นเลยบาทนี้ ยก เออหนึ่ง
สอง
สองเอ๊บ
ฮึบ ฮึบ
เอ๊บ เอ๊บ
แล้วขึ้นแล้วขึ้น
อ้าวขึ้นแล้ว
อ๋อคือมีควันน่ะเนาะ
โอ้ โห
แล้วกี่พุ่น
อ่าอ่าอ่าเรียบร้อย อ่าตัวเบิ่ง เป๊ะเลยเวลาน่ะป้านี่เวลาเป๊ะเลย
ไปเลยบ่ แน่ดีๆเนาะ
อืม ตรงเป๊ะเลย
แน่เลยเนาะกะก็ถือปีแล้วนะ
เก้าโมงเก้านาทีดี
แม่น
เป๊ะครับดี
เสาเอกตัวนี้ อ่าเสาเอกเสาเอกตัวนี้ อ่าอ่า
พันเสาอีกมื้อนี้
อืมอืม
มาเช้าอยู่
อ่าตัว อืมอืมอืม
บ่แซนบ่ได้ย้อนนำบ่จิตแน่
เออโอ้ยยังหลายเช้าอยู่
ได้ดอกเนาะ
จะย่อก่อนดิ
เออ
อืม
ยังหลายเช้าอยู่
อ่ะมันได้อ้าวมาท้องใส่แขนอ่อนต้นเฮ็ดวันนี้ยืนเฝ้าวัดมือเด้อมันนี่ <laughs> อ่า อ่าระวังระวัง อืมอืมอืมอ่ะ เรียบร้อยเรียบร้อย
เลือกเวลาดีเนาะ
อืม อืมอืมอืม อ่าเธอ ได้เวลาสวยงามอันเหมาะสมเก้าโมงเก้านาทีตามที่ผู้ใหญ่เพิ่น ให้มาพี่น้องเพิ่นผู้ใหญ่เพิ่นออกมือออกยามเองหาเองออกเวลาเอง
น้อยมาเห็นเขาว่าถิ่มเงินได้นี่เงินเฮียเงินบ่เฮีย
อืมเอาใส่ตีนมัน
คุมข้างในเนาะ
แต่ละกลุ่มมีวัดเนาะ
เสาเอกขึ้น ได้แล้วป่ะ เงินมาได้เอาเข่าพื้นตีนเลยเนาะ เฮ็ดสีเงี้ยงๆเอาเงินเข่าพื้นตีนได้ว่าใครมาจัก เออเออเออแม่นสั่นแหละ
ที่ชม
อืมมาบัดนี้เสาโทแล้วบัดนี้ แม่น
อย่าไปต้องได้มันจะได้บึ้ม
เป็นเป็นห้องไว้แล้วเป็นห้องไว้แล้ว
ไปไปข้าง
โดย
นี่มัน
อ่ะบัดนี้โอ้เธอ
บ่ต้องมีบ่ทันอีกแท้ๆดอกเนาะ
ท่านแล้ว
งานรถบ่ได้เห็นบ่
อึบอึบ
ตามตอนนี้กับสาวนา
เออ ยังยังอีกหลายเนาะ
มันมืดบ่ลูกมืดแล้วไปทั้งผู้ เรียบร้อยบัดนี้เออเธอ คัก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  ฮดบ่เลยผู้ฮดขึ้นเทิงผู้ ถือว่าจบไปเสาเอกเสาโทพี่น้องเลย เออเธอขึ้นแล้วเสาเอกเสาโท ทางเฮือนน้องน้ำฝน ขึ้นไปจบด้วยดีสองต้น เสาเอกเสาโท ขึ้นไปสำเร็จแล้ว อืม
มันเอาให้ไกลๆให้
อืมอ่ะอ่ะบาทนี้
จำไว้เด้อไอ้บุญเด้อ
โอ้ยรถมาให้ไกลๆไกลได้ยัง
ตอนน้อย ตอนน้อยว่าไปแทงกันเอามือไปค้ำคืออันนั้นเลย
ไปทิ้งยังไงดิ
ฮะ
เอานี่
เนาะ
บ่เซ็ต
มืดได้ทางนี้นะ มืดทางนี้มาทางพี่
ข่อยบ่ได้แม่นมันข่อยบ่ได้แม่นมาบ่พุ่งไปพุ่งไหน
เออข้างแน่วะน่าจะแรงสิ น่าจะแรง
ได้เวลาเก้าอีก โอ้ลมแท้บัดนี้ ระวังได้ฝนเอ้ยอย่ายืนใกล้ลูกเอ้ย เออลมซ้ำ อ่ะขึ้นไปแล้วสามต้นพี่น้องเนาะ อย่าไปให้เด็กน้อยมาใกล้เด้อ ถือว่าคักพอสมควรพี่น้อง เจ็ดคูณเก้า ด้านนี้นี่ เจ็ดคูณเก้าพี่น้องเลยเนาะ อ่ะขึ้นไปแล้วเสาเอกเสาโท ถือว่า ทางพี่ก็ยังได้กว้างอยู่เพื่อว่าในอนาคตโตออกด้านข้างด้านหน้าพี่น้อง คักคักคัก
คนดีหลายปีเมืองไกลเพราะ
อ่ะก็ได้สี่ต้น
แล้วก็แล้วก็ปูนเทได้เนาะบัดนี้เนาะ
ก็ได้สี่ต้น อ่ะขึ้นไปลงด้วยดีพี่น้อง กระโทอ่ะเหลืออีกต้นนี้
หามุมบ่
ดิ่งก็เดิน
ได้บ่นั่นก็ได้
ห้าต้น อืมห้าต้น
ที่ว่าบ่ได้พูดน้ำมูนี่เนาะ
อ่ะพี่น้องเลย อ่ะอ่ะเอาเงินใส่ตีนเอาอยู่นี่ไปแล้วบ่ อ่ะหาก็ได้ห้าต้นพี่น้องเลย ป้าเธอ อ่ะทองใสเอ้ยห่าวหันดองดองบักละ อ่ะต้นที่หกแล้วพี่น้องวันนี้เนาะ
บ่เคยได้เบิ่งนี่
อืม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  อืมอืมอืมอ่ะต้นที่หก สำเร็จ เรียบร้อยพี่น้องเลย อ่ะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ได้หกต้นอืม ก็ได้หาต้นต้นที่หกตัวนี้พี่น้องเลยเนาะอาจังได้กา ใกล้สำเร็จแล้วพี่น้องเลยตอนนี้ก็หลายคู่หลายคนมาตอกมาโฮมกันเนาะโอ้โธ่ คำคูณโน้นขึ้นเด้อมันนี่คำคูณคำคูณเนาะ อ่ะก่อนสิได้เฮือนหลังนี้ก็ต้องกราบขอบคุณขอบคุณ ไปทางผู้ใหญ่เนาะ ที่ไว้วางใจสบุญใน เฮ็ดเฮือนหลังนี้เนาะขอบคุณขอบคุณในไลน์ สุขภาพร่างกายแข็งแรงความเจ็บยาสุได้ความไข้ยาสุมีเนาะอ่ะไปแล้วพี่น้องพบกันในคลิปหน้าสำหรับสำหรับคลิปนี้สบุญขอตัวก่อน นะเดี๋ยวมี อี พี สองต่อเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้จบไปก่อน